การบวชคือการพัฒนาศักยภาพภายในให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลส การค้นหาตัวตนที่แท้จริงของการได้เกิด ครั้งนี้จึงสำคัญนัก ก้าวย่างแห่งปัญญาสู่ปีที่ 25 ของเสถียรธรรมสถาน ขอเชิญบวชพุทธสาวิกา ณแดนพุทธภูมิ ระหว่างวันที่ 1-12 เมษายน และบวชพุทธสาวิกา ณเสถียรธรรมสถาน ระหว่างวันที่ 13-22 เมษายน พุทธศักราช 2556 สนใจร่วมกุศลด้วยการบวช หรือสนับสนุนการบวช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sdsweb.org